ธนสูตรว่าด้วยทรัพย์ห้าประการ ภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์ห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉนคือ ทรัพย์คือศรัทธาหนึ่ง ทรัพย์คือศีลหนึ่ง ทรัพย์คือสุตตะหนึ่ง ทรัพย์คือจาคะหนึ่ง ทรัพย์คือปัญญาหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา ย่อมเชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของพระตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม นี้เรียกว่า ทรัพย์คือศรัทธา ก็ทรัพย์คือศีลเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต ละถึง เว้นขาดจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่า ทรัพย์คือศีล ก็ทรัพย์คือสุตตะเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นพหูสูต ละถึง แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ นี้เรียกว่า ทรัพย์คือสุตตะ ก็ทรัพย์คือจาคะเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ มีใจปราศจากมลทิน คือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการเสียสละ ควรที่ผู้อื่นจะขอ ยินดีในทานและการจำแนกทาน นี้เรียกว่า ทรัพย์คือจาคะ ก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาที่ให้อย่างถึงความเกิดขึ้น และความดับไป เป็นอริยะชำระกิเลส เป็นเครื่องให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่า ทรัพย์คือปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์ห้าประการนี้แล ผู้ใดมีความเชื่อในตถาคต ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลอันงาม อันพระอริยะชอบใจ สรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นตรง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่า ไม่เป็นคนขัดสน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะเหตุนั้น ผู้มีปัญญา เมื่อนึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธา ศีล ปสาทะ และความเห็นธรรมเนืองๆเถิด